สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเองนะครับ โจโจ้ไทม์ทีเอวันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Glory Age Samurai โอเค ไปเริ่มกันเลย ได้เด็ด อ่า มันก็ไม่มีอะไรมาก มันมีแค่ป้องกัน อ่า แล้วก็กดกดเปิดโหมด อ่า ไอ้นี่ เปิดไม่ได้ อ่า กด กดที่ดาบไขว้สองอันนี้คือการ อ่า การป้องกันนะ อ่า นี่ครับ อืมอืม อึ๊บ อ่า ให้เห็นรูปนะมันคือการถอย ถ้าเราเลื่อนไปทางศัตรูมันก็ จะพุ่งไปทางศัตรู ถ้าเราเลื่อนหนีมันก็จะ อ่า นี่ อ่า อยู่เฉยๆ กิ้ง อ่า สามารถถีบได้ด้วย เดี๋ยวผมถีบให้ดู อืม ถีบอัดหน้า ถอย โอเค เราจะมาสู้กับมันอย่างจริงจังเลย อืม อึ๊บ ชะ ย่า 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 โอ้ กระจอกจริงๆ รู้จักเปล่า เคนชิน นี่ เอ้ย เอ้ย ป้องกัน ป้องกัน ป้องกัน
อืมใช่โห คิดจะเลือกไหมเนี่ยเลือดเป็นเลือดเลย โอเคไปที่ด่านต่อไปกันเลย อืม let's go part two เฮ้ย part one level two เฮ้ยเก่งกูก็มาอย่ามาโมดิเข้าเข้ามาเข้ามาทีละตัวเข้ามาทีละตัว เข้ามาทีละตัวดิแต่จริงเข้ามาทีละตัวเข้ามาทีละตัว โอ้ยโอ้ยโอ้ยอืมอืมอืม จึ๊บ อืม โอ้อีกสองตัว รู้จักข้าเกิน รู้จักข้าน้อยเกินไปแล้วนะ ข้าน้อยมีชื่อว่าเคนชิน เขาขับไปคุย
อีเหี้ย เออ ป้องกัน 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 ฟัน โอ้ โอ้ ฟัน โดดถีบ ถีบสักที เข้ามา เข้ามา ตายซะเถอะ โอ้ ว้าว ยี่สิบสี่นาทีแล้ว เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมต้องตัดคลิปมั้งเลย ต้องตัดเยอะๆเลย เพราะว่าถ้าคลิปสามสิบนาทีอะ มันไม่น่าจะมีคนดู ตอนสุดท้ายแล้ว ทุกคนดูมาสามสิบนาทีอะ ไม่ตัดเลย ใส่ใส่แค่เพลง อืม ฟูรี่มาแล้ว คิดจะหนี บาดแผลที่กลางหลังคือความอัปยศของนักดาบรู้ไว้ด้วย อย่าได้คิดจะหนีการต่อสู้ อืมอืม เข้ามา สำหรับผมมันไม่ใช่การหนีเขาเรียกว่าตั้งหลัก อืมไม่ไม่ไม่ เสียบทะลุหัวใจ มานี่ บอส บอสกระจอก ก็แค่ ซามูไรกระจอกกระจอก สู้วิชาดาบข้าไม่ได้แล้ว ลูกทีมมหาวิทยาลัย นี่ มา พวกแกใช้สามตัวสุดท้ายไหมเนี่ย โหมดฟูรี่ โหมดอันตราย โหมดอันตรายหมดละหมดไวยังเลย เฮ้ยหมดไวยังเลยวะ หมดสักที สำหรับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลา คลิป จะสามสิบนาทีละเดี๋ยวผมต้องไปตัดอีกเพราะฉะนั้น ใคร ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ผมคิดว่าคลิปนี้เนี่ยผมคิดว่าเกมนี้ผมจะทำเป็นซีรีส์ยาวๆเลยนะ แต่ว่าไม่รู้จะมาบ่อยไหมเพราะ อ่าแค่ทำทำ part หนึ่งเนี่ย แค่ทำ part หนึ่งมันก็เล่นไปยี่สิบนาทีสามเกือบสามสิบนาทีละ งั้นไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ